สวัสดีครับ วันนี้จะมา เอาพระสมเด็จ มาให้ชมนะครับ พระสมเด็จ พิมพ์ไกเซอร์ ซึ่งพอดีผมได้มานานแล้วนะครับ พระองค์นี้นะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆว่าเนื้อจะพุนเนื้อจะเป็น พุนมากแต่เป็นรอยที่หักมานะครับแต่หักไม่ได้หักองค์พระนะครับ หักใต้ฐานองค์พระนะครับ เนื้อก็เก่านะครับ พอดีผมก็เลยว่าพอดีเนื้อหักพระองค์นี้หักแล้วก็ เนื้อได้หักออกมาจากข้างใน ผมก็เลยเห็นเนื้อในนะครับก็เลยอยากจะเอามาส่องเนื้อในให้ให้ชมนะครับมวลสารที่ว่าหัก ที่หักออกมานะครับ แต่ถ้าดูภายนอกก็จะเห็นเป็น รอยเก่านะครับ จะมีรอยพุนรอยปูไตอะไรเยอะแยะนะครับ แต่มันก็เห็น ไม่ชัดเจนนะครับ ก็เลยจะให้ดูเนื้อในนะครับผมว่ามีมวลสารอะไรไหม ซึ่งสวยมากนะครับ ข้างใน จะเป็น มวลสารที่ให้เราเห็นสวยมากนะครับผมจะลองเอากล้องให้ดูนะครับเอาเท่าที่เห็นนะครับผม เอาเท่าที่เราเห็นมองเห็นนะครับ <coughs> เนี่ยครับมวลสารนะครับ เราจะลองซูมให้ดูอีกทีนะครับ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับมันไม่นิ่งนะครับผมใช้กล้องโทรศัพท์ธรรมดานะครับ จะลองลองให้ ดูเนื้อในพังพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับ ใจเย็นๆนะครับ จะซูมให้ดูเนื้อในนะครับ มวลสารข้างในอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่าผมถ่ายกล้องโทรศัพท์ธรรมดา เนี่ยครับ เนี่ยครับเนื้อในนะครับเนื้อที่ที่ องค์พระได้หักออกมานะครับ เนี่ยครับ จะเห็นมวลสาร เนี่ยครับ เม็ดแดงๆตรงนี้นะครับเม็ดใหญ่กลมๆนะครับ ตรงนี้ นะครับจะสวยมากนะครับข้างในนะครับ มีมวลสารนะครับที่แรกผมก็นึกว่าจะเป็นพระเกนะครับ เราจะลองซูมให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวจะให้ดูท่อนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูท่อน ท่อนฐานนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยที่เป็นก้อนแดงๆนะครับ เนี่ยครับ สวยมากนะครับพระที่หักออกมาเนื้อในนะครับนี่คือเนื้อในของ องค์พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ ไกเซอร์นะครับผมเนี่ยคือมวลสารข้างในนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับสวยงามมากนะครับผม เรื่องพิมพ์เรื่องทรงอะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่พอดีพระองค์นี้หัก พอดีผมแช่น้ำอุ่น แล้วก็พระได้หลุดออกจากกันนะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาถ่ายคลิปนะครับผม ส่วนเนื้อด้านนอกก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ นี่คือเศียรขององค์พระนะครับ เนี่ยครับเนื้อด้านนอกนะครับ เนื้อเศียรนะครับเศียรจะกลมนะครับเนี่ย ไป พอดีน้องหมาได้เดินมาเล่นด้วยนะครับก็เลยมาเห่าคน ที่อยู่ข้างๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ เนื้อด้านนอกนะครับผม เนื้อด้านนอกขององค์พระนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่อนล่างนะครับผม เนื้อด้านในท่อนล่างนะครับ อันนี้คือท่อนที่ใต้ฐานนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับคือมวลสารด้านในที่หักออกนะครับผม นี่ครับ นี่คือเนื้อด้านในขององค์พระที่หักนะครับ สวยงามมากนะครับผม เนี่ยครับด้านเนื้อด้านในนะครับผมมีเม็ดมวลสารครบนะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาว ต่างๆนะครับนี่ท่อนท่อนฐานนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเม็ดดำๆนะครับสวยมากนะครับผม ครับ นี่ครับคือให้ชมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือ แค่ นานๆจะเห็นพระที่หักนะครับ แล้วก็จะได้ดูเนื้อในนะครับ นี่คือ นี่คือก้อนนะครับ ก้อนเม็ดมวลสาร เนี่ยครับ สีดำเดี๋ยวจะลองซูมๆอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ จะเป็นเม็ดดำนะครับ อยู่ข้างในนะครับผม จะเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็เม็ดเม็ด ขุ่นๆนะครับผม เนี่ยครับที่เป็นเม็ดอยู่ข้างด้านในนะครับผม ก็คือภาพรวมนะครับ ให้ดูเนื้อด้านในครับ ไม่มีอะไรนะครับ ผมสมเด็จไกเซอร์นะครับ เนื้อจะ พอดีจังหวะที่ว่าเนื้อเขาผมเอาแช่น้ำอุ่นแล้วเนื้อเขาหลุดออกจากองค์นะครับ ก็เลยเอามาให้ชมนะครับผม มีแค่นี้ครับ นี่ครับผมนะครับ ให้ชมแค่นี้ครับ สวัสดีครับผมเจ็ดนาทีกว่าแล้วขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับผม สวัสดีครับ